Specific นะคะ เฉพาะเจาะจงไปเลย ขออนุญาตมีกิฟนะคะวันนี้นะคะฟิลเตอร์ดีมากนะคะกิฟเก๋มากเอาเริ่มกันเลยนะคะ ประเทศที่พี่ขวัญจะแนะนำนั่นก็คือ Canada นั่นเองค่ะ
Illa Canada.
Canada ค่ะ ก็ใครที่ destination นะคะคือ Canada เนี่ยบอกเลยว่าคิดไม่ผิดทำไมพี่ขวัญถึงพูดแบบนั้น เพราะว่าอย่างแรกเลยค่ะ ประเทศ Canada เนี่ยใหญ่เป็นอันดับสองของโลกนะคะ มีพื้นที่เยอะมากนะคะ ซึ่งพื้นที่ประกอบกับประชากรเนี่ยยังถือว่าอยู่ในสัดส่วนที่น้อย แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าเราเป็นคนที่มีคุณภาพของเขาเนี่ยเขาเปิดโอกาสรับเราเป็น citizen ด้วย แต่คำว่าคุณภาพของเขาแปลว่าอะไรคะ แปลว่าคุณจะต้องมีการศึกษาที่ดีนั่นเองนะคะ ฉะนั้นสำหรับเด็กๆ หรือใครที่แบบไปศึกษาต่อที่ Canada แล้วก็มี performance นะคะ มีอาชีพที่เป็นอาชีพ top ๆของเขาเนี่ย รับรองว่าการ apply citizen เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะอ่ะตัวต่อไปค่ะ สิ่งที่น่าสนใจสำหรับ Canada สำหรับคนที่เป็นห่วง โอ๊ย ลูกหลานฉันไปอยู่ต่างแดนแล้วจะแบบปลอดภัยหรือเปล่า จะมีอันตรายหรือเปล่า บอกไว้ว่า Canada เนี่ยไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าจาก criminal record นะคะ ประวัติ record การเกิดอาชญากรรมเนี่ยในประเทศเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำนะคะ และเขาเองก็ยังได้แบบ ถูกคนทุกทั่วโลกเนี่ยมองว่าประเทศเขาเนี่ยเป็นประเทศที่แบบปลอดภัยเป็นอันดับสามของโลกนะคะ ฉะนั้นสำหรับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายที่ห่วงว่าลูกหลานฉันไปอยู่ต่างแดนเนี่ยจะอันตรายไหมนะคะ Canada เนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นนะคะบายไปได้เลยนะคะอ่ะอีกตัวหนึ่งนะคะ การศึกษานะคะ คุณภาพของการศึกษา Canada นี่โอ้โห ถ้าใครศึกษาการศึกษาต่อต่างประเทศเนี่ยจะรู้เลยว่า top rank เสมอนะคะ โดยที่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย นักศึกษาต่างชาติทั่วโลกเนี่ยโหวตให้ Canada นะคะ เป็นประเทศที่คุ้มค่าต่อการลงทุนการศึกษา ทำไมถึงพูดอย่างนั้นนะคะ ด้วยเหตุผลอย่างแรกเลยค่ะ ราคาการเรียนไม่แพงนะคะ สองก็คือพอคุณไปด้วยความที่เขาเป็น multicultural นะคะ จะอยู่อย่างเขาเรียกว่าอยู่อย่างแบบ comfortable อะค่ะคือ รู้สึกไม่ได้ถูกเหยียด รู้สึกว่าเป็นคนชนชั้นหนึ่งของเขานึกออกป่ะในขณะที่บางทีเราไปยุโรปหรือไปอะไรเงี้ยจะมีการ look down บ้างเบาๆนะคะอ่ะฉะนั้นอยู่ Canada เนี่ยด้าน mental เนี่ยสบายใจอยู่ได้นานๆไปเลยจ้ะนะคะ อีกอันนึงก็คือ ด้วยความที่เขาเป็น multicultural เป็นไงคะ เด็กๆนะคะหรือน้องๆก็จะได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะคะ ศึกษาวัฒนธรรมรวมถึงอาจจะศึกษาภาษาที่สามที่สี่ที่ห้าจากเพื่อนๆที่มาอยู่ด้วยกันใน community เดียวกันนะคะ และที่สุดท้ายก็คือสวยมากนะคะ เป็นประเทศที่สวยมากนะคะ แล้วก็แบบค่อนข้างจะ diversity ก็คือมีความหลากหลาย ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบสังคมเมืองเนี่ยอ่ะก็ไป campus โตรอนโตนะคะ ใครที่เป็นชอบสังคมแบบเเมืองสวยๆ slow life นะคะ พี่ขวัญก็จะแนะนำให้ไป campus แวนคูเวอร์นะคะ ที่อยู่ใกล้กับซีแอตเทิลคือเมืองก็จะเป็นแนวแบบฮอลลีวูดมาถ่ายอะไรประมาณนั้น อันนี้ดันแนะนำ campus ไปโดยที่ยังไม่บอกถึงสถาบันเขาเลยอ่ะสถาบันนะคะที่ทาง At Takeoff Station เป็น co-partner อยู่นั่นนะคะ ก็ชื่อว่าสถาบัน ไอ แลค นะคะ ไอ แลค หรือว่า International Academy อ๋อโทษทีค่ะ International Language Academy of Canada นะคะ เขาจะเคืองไหมเนี่ย พูดชื่อเขาผิดนะคะ โอเค ไอ แลค เนี่ย top top สถาบันของ Canada เลย ฉะนั้นไม่ต้องห่วงในเรื่องของการเกิด blacklist นะคะ แบบว่า apply เรียนที่โรงเรียนนี้แล้วจะถูกส่งกลับอย่างเงี้ยไม่มีนะคะ record คุณภาพเขาคือ top rank ของประเทศ Canada แล้วนะคะ สิ่งที่ปังของ ไอ แลค เขาและไม่เหมือนใครนะคะ เชื่อว่าไม่มีที่อื่นในโลกนะคะ เพราะว่าเราศึกษามาแล้วนะ ที่นี่คือคอร์สโปรแกรมนี้คือดึงดูดใจเหมาะมากนะคะสำหรับคนที่อยากจะไปมีประสบการณ์ต่างประเทศด้วย budget น่ารักนะคะ เราเรียกว่า Co-op Program Co-op Program คืออะไร อ่ะ พี่ขวัญจะอธิบาย Co-op Co-op Program เนี่ยนะ เริ่มแรกก่อน จะมี สี่ สาขาด้วยกันนะคะ สี่ สาขา สาขาแรกจะเป็นสาขา Service Excellence for Business Diploma อ่ะสาขาที่ สอง ก็คือ Communication for Service Essential Diploma สาขาที่ สาม คือ Sales and Marketing นะคะ สาขาที่ สี่ คือ Business Administration ชื่อตามนั้นเลย Service Excellence ก็จะเป็นเน้นทางด้านการบริการ โดยที่เด็กๆจะได้เรียนภาษาบวกกับความรู้เกี่ยวกับสาขาการบริการนะคะ อันที่ สอง Communication Service Essential Communication ก็คือการสื่อสารภาษาอังกฤษใน business นั่นเองนะคะ แต่ก็ไม่ทิ้งทวนการบริการใส่ไปนิดๆนะคะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า a kiss of เอ่อ a kiss of service นั่นเองนะคะ เป็นเน้น communication แต่ว่าก็มี a kiss of service feel เข้าไป สาขาที่ สาม ก็คือชื่อตรงตัวอยู่แล้วสำหรับคนที่สนใจหรือมี passion ทางด้าน marketing นะคะ พี่ขวัญจะแนะนำ sales and marketing ไปเลยคุ้มค่ามาก สาขาที่ สี่สำหรับคนที่เอ๊ยยังไงดี ฉันไม่ได้อยากมีอะไรที่เฉพาะเจาะจง แต่ฉันก็จะอยากเรียนการจัดการ management ทั่วไปอ่ะก็จะไป business administration นะคะ สี่ สาขานี้เป็น สี่ สาขาที่มีโปรแกรม co-op กับทาง ไอ แลค นะคะ โปรแกรม co-op ดีไซน์แบบไหนที่บอกว่าปังนะคะ ยกตัวอย่างน้องๆลง หนึ่ง ปีหรือว่า สี่สิบแปด week เขาจะหั่นครึ่งเลยค่ะ โดยที่ครึ่งแรกเนี่ย ยี่สิบสี่ week แรกนะคะ น้องๆจะเรียนภาษาและนะคะความรู้ทางด้านสาขาที่หนูเลือกถูกไหมคะ แล้วตอนเย็นเนี่ยหรือว่าแม้กระทั่งแบบเออเรียนตอนเย็นตอนเช้ายังมีเวลาว่างไอ้เวลาว่างที่หนูมีเนี่ยหนูก็ยังสามารถที่จะออกไป เขาเรียกอะไรอะคะ apply นะคะ part time job เพื่อให้ได้ประสบการณ์ ได้ค่าขนมนะคะ ได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะคะ ได้ฝึกภาษาจาก community ที่หนูอยู่นะคะ อ่ะ นี่ก็นี่ก็ปังแล้วนะ แค่นี้ก็ปังแล้วนะนะคะ อีกครึ่งหนึ่งของโปรแกรมอีก ยี่สิบสี่ week นะคะ เขาจะมี เขาเรียกว่าอะไร มีเอ่อ company ค่ะ มีบริษัทของ Canada นะคะ มาเปิด job offer ให้หนูนะคะ ก็คือหนูก็ต้องไปเขาจะเรียกเขาเรียก job fair เนอะเออพี่ขวัญต้องเรียกให้ถูกนะคะ เป็นเหมือนแบบ job fair นะคะ ช่วงนึงเขาเขาก็จะมีแบบบริษัทต่างๆเนี่ยมาตั้งเลยว่าฉันต้องการคนแบบนี้แบบนี้สาขานี้นะคะ หนูก็แค่เอาประสบการณ์สาขาที่ตัวเองเรียนไป match นะคะกับ company เหล่านั้น โดยที่ทาง ไอ แลก จะเป็นตัว advice นะคะ จะเป็นคน advice จะเป็นคนสนับสนุนเพื่อให้หนูเนี่ย get a job นะคะกับ company ต่างๆ ที่หนูมุ่งหวังไว้นะคะ ปังไหมแก ปังสิเพราะอะไร เพราะว่านอกจากเงินที่จะได้จาก job ที่หนูไปทำอะค่ะจากจากโปรแกรม Co-op เนี่ย หนูยังได้อะไรคะ โปรไฟล์จ้า โปรไฟล์ที่จะกลับมาใส่เรซูเม่นะคะ เพื่อที่จะสมัครงานในเมืองไทย ใช่ไหมคะ มันเป็นการ up โปรไฟล์ เฮ้ยแกมันไม่ได้ง่ายนะ เสียเงินแค่นี้แล้วได้แบบ อ๋อ ฉันเคยทำบริษัทนี้ที่ Canada มันไม่ง่ายนะคะ ว่าง่ายๆคือเป็นการ differentiate ทำให้ตัวเองเนี่ย ถ้าเปรียบตัวเองเป็นสินค้าเนี่ยนะคะ มาสู่ตลาดแรงงานเนี่ย หนูก็จะโดดเด่นกว่า candidate ข้างๆ ถูกไหมคะ ฉะนั้นพี่ขวัญถึงบอกว่าอันนี้ปังมากแล้วก็เหมาะมากๆสำหรับน้องที่จบใหม่หรือน้องที่อยากจะมีประสบการณ์ต่างแดนนะคะอ่ะคอร์สเนี้ยที่ปังกว่านั้นคือโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นปีนี้แบบอ๋อออกมาได้ยังไงเนี่ยไม่ขาดทุนหรอนะคะ จากปกติเนี่ยคอร์สสี่คอร์สเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปดพันเหรียญเลยค่ะตัวเอง แต่ตอนนี้ สอง สาขาที่ลดกระหน่ำ Summer Sale มากๆ ก็คือสำหรับคนที่ชอบการบริการนะคะ รีบเลยค่ะ Service Excellence นะคะ แล้วก็ Communication for Service Essential สองสาขานี้ตัวเองค่ะ จาก เจ็ดพัน กว่าเหรียญ เหลือประมาณ ห้าพัน เหรียญเองอะ ห้าพัน เหรียญดีดดีดติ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 ดประมาณแสนห้าบ้าไปแล้วแสนห้าได้ไป Canada นะคะ ฉะนั้นใครที่สนใจปักหมุด Canada ไว้นะคะ อย่าพลาดโอกาสนี้เลยนะคะ สมัครก่อน สามสิบ มิถุนายน สามสิบ June เนอะ สามสิบ June ก็คือ สามสิบ มิถุนายนนะคะ สมัครภายใน สามสิบ มิถุนายน intake ภายในปีนี้นะคะ เท่านั้นนะ เท่านั้น ฉะนั้นใครที่ลังเล ไม่ต้องลังเลเดิน statement เลยจ้ะนะคะ แล้วก็มา apply ให้พี่ขวัญจัดการที่เหลือให้นะคะอ่ะ นี่คือโปรโมชั่นดีๆจากทาง Canada และเป็นประเทศที่น้องๆควรจะปักหมุดเป็น destination ในการศึกษาค่ะ ถ้าเกิดสนใจให้ At Takeoff Station ดูแลนะคะ ก็ติดต่อพี่ขวัญได้เลยที่ fanpage At Takeoff Station หรือขวัญรัตน์ dot me นะคะ นี่คือ ไลน์ ไอ ดี พี่ขวัญเอง แล้วก็จะโทร direct เลยก็ได้ ถ้ามีข้อมูลหรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าอยากที่จะปรึกษาเพิ่มเติมนะคะ ก็คือ ศูนย์ หก สอง สอง สี่ ห้า หก สี่ สอง สาม ตามนี้เลยค่ะ แล้วเอาไว้พี่ขวัญมาแนะนำประเทศอื่นๆ ให้น้องๆได้รู้จักกันนะคะ สวัสดีค่ะ